หัวหอม กินหัวหอมเปล่าๆอุ้ย นั่นไงเขาไม่ไหวเขาไม่ชอบ ถ้าเราให้กินหมูดิบอ่ะ
เขาไม่เอา
อ๋อหมูดิบเขาไม่กิน
ใช
มันกินไม่ได้กินแล้วมันจะท้องเสียงั้นเราต้อง
่ ต้องเอาไปทอด
เอานี้เอาไปต้มแล้วกันหมูดิบเอาไปต้มสตู
ต้ม ใส่อะไรไหม
ต้มสตูใส่นี้ลงไป เปรี้ยวๆแล้วก็บีบเมลอนลงไปบีบบีบบีบโอ้ยดูเมลอนมันบีบเลย
ใช่
มันคือเลมอนเนาะเลมอน
เลมอน
ใส่
อันนี้เราอะไรไม่รู้
มายองเนสลงไปด้วยอ๋อต้องค้นหน่อยค้นหน่อยตอนนี้เราทำสตูเนื้อหมูนะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จยัง
โอ้ลองกินทั้งชิ้นดิกินได้ไหมโอ้ร้อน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 
เป่าก่อน
อ้ำเลยอ้ำ โหร้อนไหมครับ ร้อนไหมอร่อยไหมไม่มีอะไรเหรอแสดงว่าไม่ค่อยชอบ
มีปลาหมึกด้วยนะ
แล้วอันนี้อะไรเรารู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
ทุกคนคิดว่าอันนี้คืออะไรครับเดี๋ยวพ่อแบงค์จะหยิบมาให้ดู เนี่ย แก้วมังกรหรือเปล่ากินได้ไหมกินดิบๆได้ไหม
ลองเอาไปทำน้ำสิ
กินดิบก็ไม่ได้อุ้ยทำน้ำได้
เฮ้ย
เหมือนแก้วมังกรหรืออะไรอะน้ำออกมาเป็นสีเนี้ย เราลองกินซิเผื่อเขาชอบ น้ำอะไรไม่รู้อ่ะอุ้ยไม่ยอมกินอ๋อกินกินกินชอบไหมชอบไหม อุ้ยไม่ชอบ น้ำอะไรไม่รู้อ่ะกินแล้วจะอ้วก บายบายแล้วถ้าเราแกล้งคนเนี้ยเราจะเอา เรากดไปที่คนนี้ได้ไหมคนนี้คือใครอ่ะ
คนนี้น่ากลัวมากเลย
หรอ มี3คนใช่ไหมอุ้ยดูฟันคนนี้สิ คนเนี้ยถ้าอุ้ยพ่อกดผิดเอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
คนนี้นะครับน่ากลัวมากน้องไบร์ทก็เลยอยากลองแกล้งดูเราจะทำกุ้งแล้วเอาไปปั่นในน้ำปั่นผลไม้อ่ะลองสิเอากุ้งปั่นผลไม้ดู
มา
นะครับกุ้งมาแล้วครับ
อุ้ย
ยังไม่ให้กินนะเราจะไปปั่นก่อนดูซิปั่นกุ้งออกมาจะเป็นยังไงตืดโอ้โห เป็นเลือดกุ้งเลยอะ เราจะทำน้ำกุ้งปั่นให้คนนี้กินคนนี้เขาจะกินได้ไหม
เหมือนเฮลซ์บลูบอยผสมน้ำ
ใช่มันต้องเหม็นแน่ๆเลย ว้ายว้าย ว้าย
เขาพ่นใส่เราเลย
ว้ายว้ายว้ายพ่นใส่หน้าเราเลย
เขาพ่นใส่เราเลย
ไว้แกล้งอีกแกล้งอีกเราเอาอะไรไปปั่นดิ ไก่เป็นปั่น ไก่ดิบๆเลยนะครับทุกคนถ้าเป็นชีวิตจริงห้ามทำตามนะเพราะว่าไก่เนี่ยกินดิบไม่ได้ แต่ว่าอันนี้เราลองแกล้งคนนี้ดูอุ้ยกลายเป็นน้ำแบบ
อุ้ย
กลิ่นเหม็นเลยนะน้ำอันเนี้ยกลิ่นเหม็นเลย ดูสิ เขาต้องพ่นใส่หน้าเราแน่เลย
อร่อย
เฮ้ย แสดงว่าเขาเป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่า ทำไมเขากินได้อ่ะ
เอาน้ำอะไรอีกไหม
ใช
อัน่นี้เหรอ
ใช่อันนี้คือกะหล่ำปีนะครับเราจะลองเอากะหล่ำปีไปปั่นให้กลายเป็นน้ำดู ดูซิว่า เจ้าตัวร้ายสัตว์ประหลาดของเราจะกินได้ไหมอันนี้คือน้ำผักนะ
วู้
น้ำผักน้ำผัก ลองกินเลยค่ะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขากินได้
แต่เขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
งั้นเอาที่เขาชอบไหม
น้ำ
น้ำขนมปังขนมปังปั่นเป็นน้ำได้เหรอ อุ้ยน้ำขนมปังครับทุกคน เอาแล้วดูซิว่าเจ้าตัวร้ายของเราจะกินได้ไหม น้ำขนมปังเกิดมาไม่เคยได้ยินเลย อุ้ยเขาเลียปากด้วยใช่เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ประหลาด
เฮ้ยเขาชอบ เขาชอบ
ใช่ไหนพ่อลองปั่นมั่ง เราจะไปดูอะไรดีนะ เอาเป็น หนวดปลาหมึกแล้วกันนี่เอาหนวดปลาหมึกไปปั่นหรือว่ากินดิบๆไปเลย กินหนวดปลาหมึกดิบๆเขาชอบ งั้นกิน ไก่ดิบอ่ะถ้าเป็นคนน่ะเขาจะไม่กินใช่ไหมไบร์ท
ไข่ดิบไหมใช่มันกินไหม
ดูซิไอ้ตัวนี้กินไหม
อ๋อไม่กิน
ไม่กิน งั้นเอาไก่นี้ไปอบแล้วกัน ไปอบ
อบไก่
ไก่เลยครับ ว้าว ไก่อบนะครับไก่อบกลิ่นจะหอมเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เราให้ใส่ปากไปเลยนะกินร้อนๆเลยนะ อ้ำดูซิร้อนไหม โอ้โอ้
ร้อน
ร้อน แบบนี้เลยอ่ะ แล้วเหลืออีกคนหนึ่งคนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราลองมาเล่นให้ครบทุกคนเลย
คนนี้
คนนี้จะเป็นน้องไบร์ทนะครับ
เหมือนไหม
น้องไบร์ทเหมือนไบร์ทสิไบร์ทอยากกินอะไรไบร์ททำเองเลยทำแบบของดีเลยนะ
ได้
ทำของดีเลยนะ
ไม่อยากกิน
อยากกินอะไรนะฮอทดอกเหรอฮอทดอก ฮอทดอกกินเปล่าๆไบร์ทบอกไม่ชอบไบร์ทจะเอาฮอทดอก ไปย่างบนกระทะ หรือจะไปต้มหรือจะไปทอดหรือจะเอาเป็นฮอทดอกปั่น ฮอทดอกย่างเนยกลิ่นจะหอมน่ากินน่ากินชีวิตจริงไบร์ทชอบไหม
ชอบ
ไบร์ทชอบกินฮอทดอก
แล้วก็เอาไปหั่น
เอาไปหั่นให้เรียบร้อยจะได้กินพอดีคำ ใช่
แล้วก็ใส่
นี่คือของจริงนะครับน้องไบร์ทเขาก็จะ
จานไว้ก่อน
ใส่จานไว้ก่อน นี่คือของจริงเลยนะครับแล้วน้อง
แล้วเราก็จะไปทำน้ำ
ทำ
สตรอเบอรี่
น้ำสตรอเบอรี่อ๋อทำแบบครบเซตเลยเหรอนี่คือแบบของจริงเลยนะสตรอเบอรี่นี่กินเป็นน้ำได้อร่อย
มีน้ำด้วย
โอเค
วางไว้ก่อน
วางไว้ก่อน ครบ5หมู่หรือยัง
แล้วก็
ถ้าเป็นชีวิตจริงไบร์ทเขาจะกินให้ครบ5หมู่มีเนื้อสัตว์มีผลไม้แล้วก็จะต้องมีผักด้วยไง
ผักงั้นเอาอันนี้มาซอยๆไว้ละกัน
มี ใช่ เราจะมาซอยผักนะครับนี่ เป็นผักซอยนะครับเป็นเครื่องเคียงกินกับฮอทดอกได้ไบร์ท โอเคแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
โอเค
มีผักมีผลไม้มีเนื้อสัตว์ใกล้จะครบ5หมู่แล้วนะจะ
มีอะไรอีก
ขาดคาร์โบไฮเดรตรู้ไหมว่าคาร์โบไฮเดรตก็คือข้าว
อ๋อ
ขนมปังเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรต
เดี๋ยวเอา คาร์โบไฮเดรตไป กินตอนกินข้าวเสร็จเอ้ยเดี๋ยวเอาข้าวมากินเลย
โอเค โอเค
เอาข้าวมาเลย
นี่กินฮอทดอกแล้วก็กินข้าวแล้วก็กินผักตามด้วยน้ำผลไม้โอเคครบ5หมู่แล้ว
ใส่ซอส กับมะเขือเทศเอ้ยไม่ใช่ ใส่ซอสกับมะเขือเทศ
ใส่ซอสมะเขือเทศ อ้าม อ้าม อ้ามอ้ามผักด้วยฮอทดอกด้วยน้องๆดูอยู่อย่าลืมกินผักนะใช่ไหมกินผักมีประโยชน์ร่างกายแข็งแรง กินผลไม้ก็ดีตามด้วยน้ำผลไม้เลยครับ โหเริ่มอิ่ม ชอบไหมครับ
แล้วก็ขนมปังปิดท้าย
โอ้กินขนมปังต่อปิดท้าย จะได้อร่อยเอาไปอบก่อน
จะได้กรอบๆ
ใช่
เอาไปหั่นหน่อย
เอาไปหั่นหน่อยจะได้ไม่ร้อนเกิน แล้วเวลาหั่นเสร็จแล้วจะได้กินพอดีคำ โอเค อ้ำอ้ำ อ้ำ
อันนี้อันใหญ่เลย
อ้ำ อ้ำ โอเคสนุกไหมครับน้องไบร์ทและนี่คือเกม Toca World ที่เป็นเชฟเนาะเป็น Toca Boca ใช่ไหม
ใช่ โทก้าอันนี้คือ Toca Kitchen
Toca Kitchen
มีโทก้าแบบร้านทำผม
มี Toca ร้านน้ำผมด้วย
ใช่
อ่ะกด Toca Kitchen ให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่และนี่นะครับเกม Toca Kitchen ทำอาหารหลากหลายสไตล์สนุกมากๆอยากให้ทุกคนลองเล่นฟรีไหมเกมนี้ฟรีไหม
ฟรี
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
เขาเอ้ยเกมที่ขึ้นต้นด้วยโทก้า ก็ จะเป็นเหมือนแบบ Toca World เลย
อ๋องั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนเลยนะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง
โอเค
Blink Bright ด้วยนะบ๊ายบายไปกินข้าวก่อนนะกินอาหารให้ครบ5หมู่นะอย่าลืมกินผักนะ
<laughs> สนุกไหม
สนุกคนดูเยอะแน่